สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้ก็จะพามาดูสกุชชี่ที่ซื้อมาใหม่ แต่อันนี้ไม่ใช่ซื้อใหม่ก็จะมีอันใหม่อยู่นะ ก็จะเป็น อันใหม่ก็จะมี ดีทุกคนอาจจะแปลกตากันหน่อย อันใหม่ก็อันนี้เลย อันใหม่ ขอโทษเนาะ เสียงทีวีมันจะดังเกินไปเปล่าเนาะ นี่ก็สโลว์นิดนึง เป็นแป๊บติดตู้เย็นนะ จะให้ดูแต่อันใหม่นะ มาการองค่ะ สีชมพู มันก็เป็นเสียงด้วย ฟังนะ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้เราตั้งทำไว้นะ อันนี้ ซื้อวันเดียวกันหมด ก็นี้ อันนี้สามสิบห้า ร้อยหนึ่ง ยี่สิบห้า สามสิบ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย